<laughs> ใช่ทุกคนที่นี่ปลาเยอะมาก
ไม่เป็นไรตกไปก็โดนให้ปลากิน บอกว่าเอาอีกไหมสนุกดี
ว้าว
หมดแล้วครับ
โอเคครับทุกคน ให้อาหารปลาเสร็จแล้วครับ
รอชานนท์แมวอยู่
<laughs> เอ๊ะที่นี่มีขนมปังหรือเปล่านะ
มี
อ๋อเหรอ
ขนมปังไหม
เดี๋ยวกำลังไปซื้อ ขนมปังอยู่นะครับผม
มีด้วยขนมปังเป็นโล
ใช่
ขนมปังมานึงขนมปัง
สาววายอิ่มแล้ว <laughs> ที่ไหนคะพี่บอม แถวนี้เหรอ
พระรามสอง
ใช่
วัดปริโมกข์
แถวแถว สาทรครับผม วันนี้ผมเคยมาไหว้ประมาณ2-3ครั้งแล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่มาก็ให้อาหารปลานะ เพราะว่าวัดนี้ติดกับ แม่น้ำครับ ให้ทุกวัดเลยที่ไปอ่ะ วัดไหนติดกับ แม่น้ำอ่ะก็ แจกขนมปัง แต่ว่าวันนี้นกเยอะสุดแล้ว มาแล้ว ว้าว
กินไหมครับ ปลารอเล่น
ซามูกินไหมถามดิ
<laughs> แรงมาก สายมูสุดๆ
ปอนไม่ให้อ่ะบอมไม่ให้บ้าง
<laughs> อ่ะถือ
มาถือให้ ถือยังไงอ่ะ
ถืองั้นแหละก็ถืออย่างเงี้ยแหละ
อันนี้คือเห็นบอมใช่ไหมอ๋อโอเค
นี่นะครับ
คนแย่งข้าวปลากินนะครับ
นี่นะครับ
เข้าปาก
อุ้ย ต้องแบบฉีกอันเล็กๆหน่อย จะได้กินได้ หลายๆตัว ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มา
สมบูรณ์มาก
มีคนบอกว่ามาป้อนหน่อยค่ะมุ
ป้อนเหรอ
อ่ะ
ป้อน
ป้อนหน่อยอ่ะ
อ้ามวัม
งับ ชานนท์ ทำไรชานนท์
กินข้าวแล้ว
นี่นะครับผมทุกคนที่ดูไลฟ์นี้นะครับผมก็จะได้อิ่มบุญไปพร้อมๆกันนะครับผม ข้าวเย็นไม่ต้องกินละ
<laughs> พี่บอมออกแนวแกล้งสาววาย
<laughs> วันนี้มาทำบุญให้สาววายครับผม
เออ บอกว่าบอกสาววายอ้อนอ้อนหน่อยสาววายอ่ะ <laughs>
ดิตัวมันใหญ่มากอ่ะ
อ้อนไม่เป็นมุอ้อนไม่เป็น
มันแบบ
ปลาเยอะมากเลย
เยอะมาก
เฮ้ยดูนกมันอยู่ข้างล่างอ่ะ นกไปอยู่ข้างล่างอยู่ได้ไง
เขาแบบ เขาซื้อขนมปังมาแบบ10 กว่าอัน <laughs> เราซื้อมา แค่อันนี้เอง
เอาก็ให้ปลาอีกไอ้นี่ไงอาหารเม็ด3กระถางแล้ว ที่หลังเราซื้อมาเองเนี่ยเป็นกระสอบอะ
อืม
จริง เพราะว่ามันเยอะมากเลย เปลี่ยนมือให้น้องมุน้องมุนะน้องมุ
สุดยอดมาก ตัวใหญ่มาก ที่นี่น่าจะมีคนมาให้อาหารเยอะนะ เมื่อกี้ผมไปกินข้าวมา แล้วก็ ว่าจะมาแล้วก็ฝนตก เกือบไม่ได้มา แต่ว่าฝนหยุดแล้วก็เลยโอเคแวะมา
ว้าว ผมเป็น ตรงขอบ พระเอก MV ตั้งได้ครับ นี่ครับไปยืนเหงาไปยืนเหงา ยืนเหงาตรงมุม จ้างได้นะครับนี่พระเอก MV ริมน้ำ
Location นี้คุ้นๆไหมครับผม คล้ายๆกับ MV พรหมลิขิตเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ ตื่นมาก็ไปกินข้าวแล้วก็แวะมาวัดนะครับผม หนึ่งวันนะครับผมของผมมีแค่นี้เองครับ <laughs> วัดชื่ออะไรครับ
ปาริ ปริวาส ราชสงคราม
นี่ครับนกกรงครับผม
ไหนลองซิ
เสียงนกกรงหัวจุกมันดิก
วินกมันโยกตามด้วยลองต่อ
ร้องไงต่อนะ
ลิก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 
ลิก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 จับลิกลิกติกกัด
<laughs> เฮ้ยมันกำลังโยกเลยต้องลองต่อเนื่อง
โอเคครับเรียบร้อยครับผม